เออยังไม่ได้นะอาย กลัวไหมจริงๆนะเนี่ย
แล้วใครทำ
ถ่ายให้ยายเลิศดู
รู้จัก รู้จักย่าหรือเปล่า
อืม ก้าวโตขึ้นมาทำอะไร
อ่ะ
โตขึ้นมาทำอะไร
แม่ค้าตามสั่ง
ทำอาหารตามสั่งเปล่า
โอ้ไม่ได้
งั้นทอดรายวันนี้ทำไงทอดรายวัน
ฮะ
ทอดรายวันอะ
รอวันหน้าได้ไหม
อะไรเดือน
รอเดือนหน้า
อืมอืม
เราให้โตกว่านี้ก่อน
มันไม่เหมือนตอนที่หนูทอดกับแม่จุ่มอะ
อืมมันสองใบ
ล้างช้อนดิ
ลบ
แล้วอายเข้ากล้องนิดหน่อยมันจะเป็นไรไป แล้วก็เคยเข้ากล้องกับฉันใน
เนาะ
ติ๊กต็อก ไม่ใช่เหรอ
ไอ้เยเลิศดูใช่ป่ะ
เออ มาเอามาเร็วๆ เออเร็วๆ
ยายเลิศก็ดูนะไม่ใช่ไม่ดูนะ YouTube อะ ใช่ป่ะก้าว
ไข่ฟูเจ๊ไฝมาแล้ว
ใช่ป่ะ
ไข่ฟูเจ๊ไฝ
พี่ก้าว
เชื่อมันได้ยัง
อืมยัง
ก้าว ขอดูหน่อยได้ไหม
ไม่เป็นไร
ให้มันเหลืองๆอ่ะ
เป็นไงเด็กปสองทอดไข่เอง
อืม
พี่การ์ตูนปอะไร
ปสี่ ปสี่
ปสี่